ได้อะไรกินจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีไอโรเบิร์ตจ้า สวัสดีไอโรเบิร์ตแล้วก็สวัสดีพี่ลินเนอร์ขอบคุณหลายๆจ้าได้ยังกินแล้วพี่สาว ดีดีที่ว่ามีงานเฮ็ดพี่น้องจ้า เล็บฉีกเบิด งานเยอะงานเยอะ เล็บฉีกเบิดจ้ะพี่ขอบคุณมากมายจ้า love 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 ชนแก้วจ้า love love จ้า
เออ แ ต่ว่าลองลองเปลี่ยนแคปไปดูแล้วก็ไม่ไม่หาย มันก็หมุนช้า
แม่สุจิตานี่นะสิจบแล้วเนาะแม่เนาะเครื่องไม้เครื่องมือมาเต็มเนาะแม่เนาะขอให้ปังๆเด้อแม่เด้อปังๆจ้ะ แบ่งตาไปให้แม่แม่มาริวันนำเด้อแม่เด้อแม่สุจิตาตามดวงตาเปิดคาขาดมองเห็นพองพันเนาะย่างไปคือเก่าเหมือนเดิมพองพันกินแล้วเด้อกินข้าวแล้วจ้ะไก่ย่างคือเก่าแล้วจ้ะ ไก่ย่างมื้อนี้มีแจ่วมาเติมแน่มาเสริมแน่ก็คือแจ่วแจ่วมะเขือจ้ะหรือว่าบอดหรือหรือบอดให้เพิ่นเฮ็ดงานเนาะแล้วก็สิไปเฮ็ดงานของเราแหละงานงานของพ่ออมรก็หลายอยู่จ้ะงานสวัสดีท่านนันยาเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะ เปิดตาไว้ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณมากมายนะจ้าขอบคุณทุกดวงตาดวงใจขอบคุณทุกๆโปรไฟล์จ้า บ่เห็นโปรไฟล์ผู้ใดก็ขอยัดหมอน <laughs> ยัดหมอนหลายเล็บฉีกหมด แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องจ้าตัดออกถ้าบ่ตัดมันไปเกี่ยวกับผ่ามันให้ก็เจ็บจ้ะตัดพี่น้องจ้าทักทายได้นะจ้าเด้อเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจและขอบคุณมากมายนะจ้ารักๆกอดๆทุกคนจ้ะพี่น้องจ้ารักมากจากข้าวเหนียวฮ้อนๆสุดยอดและความอร่อย ขอบคุณมากมายนะจ้าที่แวะมาเห็นพองพันธุ์เนาะแม่เนาะ ยาวไปยาวไปช่วงนี้เพิ่นกะดันหากันหลายคน นะจ้าขอบคุณทุกดวงตาดวงใจจ้าพี่น้องจ้าเลิฟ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  แม่สมกินข้าวไปเนาะแม่สมแม่สมกับสวัสดีแม่กิดเนาะจ้ะเนาะขอบคุณพี่น้องจ้าอร่อยเหมือนเดิม มาทักทายกันหน่อยพี่น้องจ้ามาหอยมาหมอย ช่วงพักเบรกพักเที่ยงเนาะ น่ะใช่แล้วมันก็โทรศัพท์เลยแม่จ้า ส่งงานตั้งแต่ตั้งแต่เก้าโมงแล้วเลยแม่จ้ายาวเลยบัดนี้บ่ได้เข้าหาผู้ใดเลยจ้ะ เก็บแล้วคือเก็บจ้ะ บอดกันนั่งกลับกรุงเทพเมื่อไหร่จ้าถึงสุพรรณแล้วจ้ะโอ้จ้า ปลอดภัยจ้า ขอบคุณมากมายนะจ้าที่เขามาเปิดตาไอ้พองพันเนาะขอบคุณได้หลายจ้าถึงสุพรรณเชื่อมต่อช้านะจ้าขอบคุณมากมายจ้าเขามาคอยตรวจคอมเมนต์ให้พองพันตลอดเนาะแล้วก็เขามาตรวจคอมเมนต์ให้ตลอดตลอดนั่นแหละจ้ะ คอยเป็นเนาะกสิประมาณประมาณนี้แหละจ้ะหลังบ้านพองพันก็เขาไปตรวจ มีแท็กมีโพสต์พองพันลบออกหมดจ้ะแม่จ้าที่มีมีแท็กเขามาพองพันก็ไปลบออก ออกก่อน ตัดออกให้มันมึน แล้วก็ไปยัดอีกคือเก่านั่นแหละว่ารอบบ้านอีกไปยัดหมอนอีกคือเก่าจ้ะถ้าแก้เพิ่นฟ้าวเอาเพิ่นฟ้าวเร่ง บอสมาบอสสวัสดีครับมาจ้ามาสวัสดีจ้าแม่นิดสวัสดีเพื่อนในห้องด้วยด้วยจ้าจ้าแม่จ้าสวัสดีจ้าแม่นิดบอสมาจ้าแม่นิดบอสโรเบิร์ตมา แล้วผู้ใดเห็นมีโบเนาะผู้ใดมีโบผู้ใดมีเห็น หลายๆอย่างหลายๆหลายๆแนวได้เครื่องมือหลายแนวที่ว่าเหรียญปังๆก็ขอให้ไหลลื่นลัดลื่นลัดเด้อพี่น้องเด้อส่วนพองพันธุ์คุณเลยค่ะ ของพันได้ยังวะติของพันได้ไก่ย่างคือเก่าแล้วพี่น้องจ้ะไก่ย่างกับแจ่วมะเขือแจ่วมะเขือหรือซุปมะเขือนั่นแหละจ้ะแซ่บคือเก่าจ้ะขอบคุณมากมายนะจ๊ะขอบคุณหลายๆจ้ะ love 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 ตัดเล็บกันจ้ะพี่น้องตัดเล็บไปนั่จ้ะเพราะว่าเล็บมันเล็บมันสวยเล็บมันฉีกจ้ะน้องตัดเล็บไปพร้อมจ้ะตัดเล็บไปด้วยฉีกเล็บฉีกเล็บฉีกปลากินเตี๋ยวไหมขอบคุณมากมายจ้า love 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 ชนแก้วจ้า love love จ้า
เออ แ ต่ว่าลองลองเปลี่ยนแอปไปดูแล้วก็ไม่ไม่หาย มันก็หมุนช้า
ไปหลายจ้าแม่สมกินข้าวเที่ยงไปจ้าแม่สมเมื่อวานขอโทษขออภัยด้วยแม่สมเด้อเขาบ่หอดจบบ่ถึงแม่สมอีหลีจ้ะเมื่อวานเขาบ่ได้เขาหาแม่สมย่างข้าวเหนียวจากไก่แดงนี่ล่ะบ่มีแต่ส้มตำจ้ะพ่อจ้าพี่เปิดตาไว้แล้วจ้ะกินข้าวจัดไปจ้ะพี่วันขอบคุณมากมายจ้าขอบคุณแรงเชียร์แรงใจบ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะบ่เป็นหยังจ้ะมีงานก็เฮ็ดงานไปก่อนจ้ะเพิ่นฟ้าว <coughs> บอดแย่ใจกับพิบกับมาเดี๋ยวเพิ่นก็สิเข้ามาจ้ะเพิ่นสุจิตาเช่นกันจ้าขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะขอบคุณมากมายนะจ๊ะพอพอจะเลิกมุมเงียบๆบ่มีดอกจ้ะพองพันบ่มีเด้อมีแต่มุมแบบนี้แหละพี่น้องจ้ะมีแต่มุมรถนี่แหละบ่มีดอกมุมเงียบๆเด็กเอาหมอนจ้ะลูกค้าสั่งหลายลูกค้าสั่งหลายเพิ่นเร่งก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่นก็จ้ะก็เลยโทรศัพท์อยู่นำตัวกับเมียอยู่จ้ะบ่บ่นั่นล่ะเนาะมั่นใจแม่จ๋าถ้ามั่นใจตัวเองก็คือว่าเปิดเปิด ไอ ดี ใหม่เปิดเฟซใหม่นั่นล่ะจ้ะสดท่านจ้ะลอยหลังแป๊บเดียวก่อนเข้างานจ้ะของพันแต่งตัวให้นักเรียนเนาะแม่เนาะก็เลยเข้าบ่ทันจ้ะสวัสดีจ้ะคุณสุจิตาเนาะแม่วิไลก็สวัสดีคุณแม่สุจิตาจ้ะแม่กิดก็สวัสดีคุณแม่ไก่ย่างกับอันซุปบะเขือจ้ะแซ่บคือเก่าเหมือนเดิมบ่มีส้มตำอีกแล้วมื้อนี้บ่มีส้มตำส้มตำหาบ่ทันโอ้บ่เป็นหยัง love มากมายจะเป็นสาว love คือกันจ้ะ love คือกันจ้ะพี่วัน love คือกันจ้า love love เช่นกันมื้อนี้วันวันพุธมื้อนี้วันอังคารขายดินก็มาพี่น้องจ้าโอมังกรโคโคข้าวจ้ะบ่เป็นหยังเนาะตัดเล็บกันจ้ะพี่น้องตัดเล็บไปนำจ้ะเพราะว่าเล็บมันเล็บมันสวยเล็บมันฉีกจ้ะอันของพันบ่เป็นหยังจ้ะทดลองไปเลยเนาะถ้าติดก็คือว่าสามเหลี่ยมแล้วไม่ได้คือสีสีเหลืองคือสีแดงก็ลบออกซ้ำนั่นแหล้วเนาะพี่น้องจ้ะน้ำดีจ้ะผู้ใดที่เขามาอยู่ในบ้านนี่แหละถึงว่ารุ่นรุ่นเก่าๆหรือว่ารุ่นใหม่ๆก็ฮู้จักเนาะเพิ่นก็สิเข้าใจขนาดพองพันมาอยู่แค่แม่สุจิตานี่นะสิจบแล้วเนาะแม่เนาะเครื่องไม้เครื่องมือมาเต็มเนาะแม่เนาะขอให้ปังๆเด้อแม่เด้อปังๆจ้ะ แบ่งตาไปให้แม่แม่มาริวันนำเด้อแม่เด้อแม่สุจิตาเอาเอากาแฟมาชนกันเนาะอันแม่ทารินี่เนาะกาแฟชนกันจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณมากมาย ขอบคุณมากมายแม่จ๋าโอ๊ยเปิดโหมดพองพันกับหกเจ็ดอันหกหกแม่จ๋าเปิดถ้า ถ้าสิเริ่มเอาตั้งแต่เปิดโหมดนี่บ่มีพิษแม่จ๋าถ้าสิเริ่มตั้งแต่เปิดไก่ย่างกับอันซุปบะเขือจ้ะแซ่บคือเก่าเหมือนเดิม บ่มีส้มตำอีกแล้วมันบ่มีส้มตำ ส้มตำหาบ่ทัน นั่งทางไหนก็มีแต่มุมมันจังซี่ล่ะจ้ะไม่เป็นไรเนาะบ่เป็นหยังจ้ะ สบายสบาย สบายสบายสไตล์พงพันธ์ อากาศครึ้มๆอีกแล้วนะเที่ยงนี้ที่สมุทรสาครจ้ะ สวัสดีจ้ะธนัญญากินข้าวแล้วบ่จ้ากินข้าวแล้วบ่ส่วนพองพันหยิบจับได้เลยจากไก่ย่างไก่ย่างข้าวเหนียวจ้ะ ง่ายและสะดวกแซ่บพร้อมจ้ะอร่อยง่ายๆคือเก่าละพองพันก็ได้กินแล้วเรียบตามดวงตาเปิดคาขาดมองเห็นพองพันเนาะย่างไปคือเก่าเหมือนเดิมพองพันกินแล้วเด้อกินข้าวแล้วจ้ะไก่ย่างคือเก่าแล้วจ้ะ ไก่ย่างมื้อนี้มีแจ่วมาเติมแน่มาเสริมแน่ก็คือแจ่วแจ่วมะเขือใจแน่นอน <laughs> พองพันก็เฮ็ดไปม่วนๆนี่แหละแม่จ๋าเฮ็ดไปม่วนๆถ้าพองพันอันมีร่างใหม่พองพันก็สิเปิด ไอ ดี ใหม่คือเก่านี่แหละแม่จ๋าเปิด ไอ ดี ใหม่แล้วก็สร้างเฟซใหม่ขึ้นมาทุกคนที่เข้าใจจะจะได้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องจ๋า งานก็บ่ได้ส่งก็บ่เป็นหยังจ้ะ เก็บไว้ก่อนอย่าเผลอ มื้อนี้ถ้าแก้ข่าวพร้อมก็เลยบ่ได้จับโทรศัพท์เลยจ้ะอยู่จังไดอยู่จังซั่น ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ได้ พักพักเที่ยงพองพันกับฟ้าวแต่เราเริ่ม เฮาเริ่มอัน เปิดเฟซเลยแม่จ๋าเปิดเฟซเลยเนาะผู้ใดเปิดสิบปีเพิ่นก็ตรวจสอบสิบปีแล้วแม่จ๋าแล้วแต่เพิ่นสิตรวจสาสวดไว้ซ้ำจ้ะแม่จ๋าแม่นบ่ กินเด้อแม่เด้อเฮาก็ลงไลฟ์ว่าติ โอ้พองพันก็บ่ได้เข้าไปหาเนาะแม่เนาะบ่ได้เข้าไลฟ์เลยจ้ะ บ่ได้เปิดได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปเนาะคุณพ่อเจริญ ปลูกสวนผักสวนนี่เป็นบรรยากาศธรรมชาติบ้านเฮาเนาะพ่อเนาะอากาศดีแห้งจ้ะพองพันก็มักจ้ะเป็นวันพฤหัสอ๋อจ้ะ จ้าจ้ามื้ออื่นวันพฤหัส เฮ้ยมื้อนี้วันพุธเดี๋ยวได้ลุงจ้ะ อ้าวว่าก็ต้องซักละจ้ะแห้งบ่แห้งก็ต้องซักคือเก่าเหมือนเดิม สวัสดีนะจ้า ก็เลยยังเนาะเที่ยงแล้วเนาะสมุทรสาครมื้อนี้ครึ้มๆทางใดฝนตกแล้วเนี่ยจ้าสมุทรสาครมาท่านตกจากครึ้ม มื้อเช้าแดดแห้งค่ะแต่ว่าตอนนี้อากาศครึ้มอีกแล้ว หมู่จ้ะส่วนอันเฟซนี่พองพันอยากสร้างเพจแต่ว่าพองพันเฮ็ดบ่เป็นจ้ะหลายๆคนเพิ่นก็บอกแนะนำมาอยู่จ้ะเดี๋ยวพองพันสิศึกษาเรียนรู้ไว้ก่อนแล้วก็จะมาบ้านเที่ยวอันที่เที่ยวเด้อบ่แม่นหยังเนาะเที่ยวหาพ่อพ่ออมรนี่ล่ะจ้ะวนหาพ่ออมรมื้อคืน พ่ออมรพ่ออมรอันล็อกประตูเลยจ้ะมื้อคืนบ่ได้เปิดเด้อพองพันก็ขอให้พ่อปังๆทุกเครื่องไม้เครื่องมือเด้อพ่อเจริญเด้อปังๆทุกคนทุกท่านจ้ะพี่น้องจ้าผู้ใดที่ได้เครื่องมือครบแล้วก็ขอให้เฮงปังๆทุกคนทุกท่านนะจ๊ะทักทายกันคือเก่าเหมือนเดิมช่วงพักเบรกพักเที่ยงนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหนึ่งดวงตาขอบคุณมากมายนะจ๊ะ มาสามาสวยว่าเป็นหยังหรอกจ้ะแต่ก็มาเหมือนเดิมตามดวงตาเปิดคาขาดมองเห็นพองพันเนาะย่างไปคือเก่าเหมือนเดิมพองพันกินแล้วเด้อกินข้าวแล้วจ้ะไก่ย่างคือเก่าแล้วจ้ะไก่ย่างมื้อนี้มีแจ่วมาเติมแน่มาเสริมแน่ก็คือแจ่วแจ่วมะเขือจ้ะเนาะ พี่แม่ยุภากับสวัสดี สวัสดีพี่สุจิตาจ้าเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะแม่ยุภาสวัสดีพี่สุจิตาค่ะของเฒ่าแก่ก็สิเอาเอาเข้าไปเนาะ ยายนิดคุมโนนตาลสวัสดีจ้าแม่นิดขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะลูกสาวสวัสดีจ้าแม่นิดเลิฟๆสวัสดีทักทายเช่นกันจ้า ทักทายจ้าแม่จ้าทักทายย้ำเที่ยงจ้าแม่ขอบคุณหลายๆจ้ากินข้าวไปนอกคุณแม่ แม่ในไก่ย่างพอจ้าไก่ย่างซุปบะเขือข้าวเหนียวคือเก่าเหมือนเดิมพอจ้าแซ่บง่ายๆจ้าอร่อยจ้าของแซ่บคืออยู่กับผู้มักเนาะพอเนาะถ้ามักคือพองพันก็มาเด้อพอเด้อข้าวเหนียวก็มีจ้ะ ขอบคุณนะพอจะเลิกกับสวัสดีค่ะยายนิดขอบคุณหลายๆจ้ะ มื้อนี้พองพันขอโทษขออภัยทุกคนนะจ๊ะเด้อมื้อนี้คาดว่าคือสิบ่ได้เข้าหาหมู่หาเพื่อนจ้ะ